นมน้ำเหลืองผง AL3 อุดมไปด้วยอิมมูโนโกลบูลิน ที่จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ในการจับเชื้อโรค น้ำนมเหลืองจะมาช่วยเสริมความสามารถของภูมิคุ้มกัน ทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น และต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ ความรู้เดิมว่านมน้ำเหลืองไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ไม่จริงแล้ว ถ้าให้คุณลอง นมน้ำเหลืองผง AL3 ของดีควรต้องมีให้ลอง ขนาดทดลองใช้ 300 บาทมีเก็บเงินปลายทาง นมน้ำเหลืองผง AL3 ผลิตภัณฑ์จากประเทศนิวซีแลนด์ มีจำหน่ายที่ร้านภูมิดีมีสุขอุบล เลขที่ 51 หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โทร 084-125-0585 นมน้ำเหลืองผง AL3 ดื่มวันนี้ พรุ่งนี้จะดีขึ้นให้คุณเห็น